เฮ้ยมึงว่าไงตลาดนักเตะหงส์เราวะ มีข่าวไอ้มาร์คเกฮีมาอีกแล้วเนี่ย กองหลังพาเลซอะ
เออ กูเห็นอยู่เหมือนกัน ไอ้นี่ก็น่าสนนะเว้ย เห็นว่าพาเลสแม่งก็เริ่มมองหาคนอื่นแล้วด้วย
ใช่ปะวะ แหล่งข่าวที่กูไปเจอมานะ แบบ The Times งี้ เขาบอกว่าเกฮีแม่งเหลือสัญญาปีสุดท้ายแล้วไง
อ๋อ งั้นก็เรื่องปกติเลยดิ พาเลสก็เสียวดีว่ากลัวเสียฟรีปีหน้าดิ
เออ นั่นดิ นี่แม่งเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วมั้ง ที่จะแบบขายเอาตังค์ได้บ้างอะ
ใช่ใช่
แล้วประเด็นคือไงรู้ป่ะลิเวอร์พูลเราเนี่ยก็มีข่าวว่าแบบเออ สนใจหมอนี่อยู่เหมือนกันเว้ย
อืม ก็น่าสนใจนะ แต่เรื่องแม่งอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนิดนึงว่ะมึง
ยังไงวะ
คือพาเลสนะ กูไปอ่านเจอจาก บี บี ซี Sport มา เขาเล็งเอ่ออุสมาน ดิโอม็องเดของ Sporting Lisbon ไว้แทนเกฮีเว้ย
อ๋อไอเด็กดาวรุ่งนั่นน่ะนะ
ใช่ใช่ อายุ ยี่สิบเอ็ด เอง แต่ค่าตัวนี่ดิ แม่งลือกันว่าราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์อะ
โห โคตรแพง สี่สิบ ล้านเลยเหรอวะสำหรับพาเลซเนี่ยนะ
เออ แพงจัดๆเลย ถ้าซื้อจริงนี่เป็นสถิติสโมสรเขาเลยนะเว้ย
โหดว่ะ ว่าแต่แล้วทำไมจู่ๆลิเวอร์พูลถึงมาแบบสนใจเกฮีจริงจังว่าตอนนี้
นี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ มันมีข่าวเชื่อมกับไอ้จาร์เรล ควอนซาไงมึง
คอนซาเหรอ
เออ เห็นว่าทางนู้นอ่ะไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นอยากได้ตัวจัดๆเลยเว้ย
อ้าว จริงดิ
และเหมือนว่าลิเวอร์พูลก็คุยคุยอยู่นะ มีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะโอเคขายที่เออประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์อ่ะ
เชี่ย นี่ก็สมเหตุสมผลแล้วดิ ขายคอนซาปุ๊บ เอาตังค์มาโปะซื้อเกฮีเงี้ย
เออ ภาพมันเริ่มชัดขึ้นมาหน่อยใช่ปะล่ะ
แต่กูยังติดใจเรื่องหนึ่งว่ะมนจำได้ปะปีที่แล้วอะนิวคาสเซิลแม่งยื่นซื้อเกฮีไปกี่รอบวะ
อ๋อจำได้ดิ เกือบเกือบหกสิบห้า ล้านปอนด์มั้งตอนนั้น
เออ ตั้งเยอะแต่พาเลสไม่ขายไง ใจแข็งโคตร
ใช่ใช่ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วไงมึง
อ่า
ตอนนั้นสัญญายังเหลือเยอะไง พาเลสก็เล่นตัวได้ดิ มีอำนาจต่อรองเยอะกว่า
เออจริง
แต่ตอนนี้อ่ะปีสุดท้ายแล้วไงมึง ไม่มีทางเลือกละ ต้องรีบขาย ไม่งั้นอดได้ตังค์เลยนะเว้ย
อ๋อ get แล้ว get แล้ว มันบีบด้วยเวลา
ใช่ แล้วตัวเกเฮเองก็ไม่ใช่ไก่กานะเว้ย กัปตันทีมพาลาสเชียวนะ
เออ ก็เก่งจริงแหละ ลงเล่นพรีเมียร์ลีกไปตั้งเยอะนี่หว่า สามสิบ กว่านัด มี สาม ลูกได้ปะ
อืมอืมประมาณนั้นแหละ ถือว่าแกร่งเลยนะสำหรับกองหลัง
แต่กูเห็นข่าวสัมภาษณ์มันนะ มันก็พูดหล่อๆ ตามสไตล์อ่ะ
ว่าไงวะ
ก็บอกว่าแบบตอนนี้ยังโฟกัสกับพาลาสทำงานหนักเพื่อสโมสร นู่นนี่นั่น เรื่องอนาคตค่อยว่ากัน แหมพอพระเอกจัด
<laughs> ต่อตามนั้นแหละมือ นักบอลเขาก็ตอบงี้กันหมด แต่สรุปภาพรวมนะเว้ย มันคือโดมิโนชัดๆเลยว่ะ
โดมิโนยังไงวะ
ก็คือถ้าสมมติควอนซาไปเลเวอร์คูเซ่นจริงๆนะลิเวอร์พูลก็ต้องหากองหลังใหม่ใช่ปะ
เออเออ
และเกเฮเนี่ยด้วยสถานการณ์สัญญาแบบนี้ บวกกับประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก มันก็ดูเป็นตัวเลือกที่แบบเออลงตัวเลยอะ
แล้วพอหงส์ได้เกเฮไป
พาลาสก็ต้องเดินหน้าเต็มตัวซื้อดิโอมองเดมาแทนไง มันต่อกันเป็นทอดๆเลยเว้ย
โห ชิบหายละ ตลาดรอบนี้น่าตามโคตรๆเลยว่ะมึง โดยเฉพาะเซนเตอร์หงส์เนี่ย
เออ แม่งลุ้นจัด
แล้วพวกมึงอะเพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดว่าไงกันวะ ดีลนี้แม่งจะเกิดจริงเปล่า
ๆ ใช่ให้อยากรู้เหมือนกัน คิดว่าเกเฮียเหมาะกับหงส์มะ หรือว่ามีตัวอื่นที่แบบน่าสนกว่านี้อีก
คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยดิวะ เพื่อนๆ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเว้ย
เออ ช่วยๆกันหน่อย ที่สำคัญสุดเลยนะมึง อย่าลืมกดติดตามช่องหงส์นิวส์ของพวกกูไว้เลยนะเว้ย
ใช่เลย จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆ วงในแบบนี้อีกไง
โอเค วันนี้พวกกูสองคนลาไปก่อนแล้วมึง
บายจ้า เจอกันใหม่เว้ย